านเป็นหลักเท่านั้นนะคะ แบบฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับการประเมินผลจากการวิเคราะห์สารนะจะมี ซี โอ ศูนย์ สอง ถึง ซี โอ ศูนย์ ส่วนของต่อต่อเนื่องกับตามอัธยาศัยจะมีสองมาตรฐานเพราะอะไร เพราะอันนี้คือเนื่องจากมาตรฐานที่สามของท่านใช้ได้กับทุก ประเภทของการจัดการศึกษาของท่านนะคะเพราะนั้นคือเราก็จะเขียนเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วก็เดี๋ยวเวลาอธิบายรักษาการจะอธิบายเพียงแค่ ของของระดับเดียวนะแล้วก็จะสุ่มใช้กับทั้งสามระดับนะซึ่งเกณฑ์คร่าวๆ
ทำอะไรวะ
stream ไง
ของเราก็คือ
อ๋อ
ถ้ามีเกณฑ์ท่านมีครบ
ลองไอ้เนี่ยลองสอนสดอะเหรอ
เออ
ห้าข้อท่านจะอยู่ได้ระดับ
ลองโอ บี เอส ดู
ตอนไหนช่อง
อยู่ในคุณภาพระดับ
YouTube อ่ะ
เออ
ดีนะแต่ถ้าเกิดท่านมีสี่ข้อ
มันไม่มันหน่วงเห็นปะไอ้เหี้ยเราขยับขยับ
น่วงอยู่แล้ว
ท่านจะได้ระดับพอใช้
มันไม่ได้ไอ้เหี้ย
แต่ถ้าเกิดท่านไม่มีเลยหรือมีไม่เกินสามข้อท่านจะอยู่ในระดับปรับปรุง
มันอยู่ที่เน็ตที่อะไรด้วย มันรีเลย์ หลายวิอะ
นะคะ
เออ
มาตรฐานแรกนะคะเรามาดูก่อนว่าระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะ
สังเกตเวลาภาพกับเสียงอะมันจะไม่ค่อยเสถียรไม่ค่อยไอ้นี่กันตอนที่ว่าเราสตรีมอะนะ
อันนี้ เกณฑ์ที่ท่านเห็นอยู่ข้างบนอันนี้ไม่ใช่เกณฑ์ของ
คือไอ้เหี้ยมันไปแล้วแต่ว่า
ของโรงเรียนหรือเกณฑ์ของอะไร
ภาพภาพมันไปแล้วแต่เราเพิ่งเห็น
บางท่านอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมไม่เหมือนกับเกณฑ์การประกันคุณภาพภายในอันนี้เป็นตัวชี้วัดของสมสที่ไปดูท่านนะ คือมาตรฐานที่หนึ่งเกี่ยวกับคุณภาพของผู้เรียนการศึกษานอกระบบที่เป็นระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะ ตรงใต้ชื่อมาตรฐานมีคำว่าจุดเน้น จุดเน้นคืออะไรนะ จุดเน้น มีบางท่านบอกตัวหนังสือไม่ค่อยชัดนะ เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเนี่ยเราเราจะแขวนไว้ในในหน้าเว็บไซต์ของสมสแล้วก็ตอนนี้เราได้ส่งไปทางกศนจังหวัดร้อยเอ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะก็คืออันนี้ก็ส่งเขาไปให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ส่งส่งแล้วค่ะคุณณัฐพลส่งให้นะคะนะคะคือทางทางกศน ก็แจ้งมาแล้วว่าได้ได้รับเรียบร้อยแล้วนะตัวหนังสือไม่ค่อยชัดเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแขวนไว้ให้นะคะ ตรงใต้มาตรฐานที่หนึ่งท่านจะเห็นคำว่าจุดเน้น จุดเน้นตรงนี้คือต้องเป็นจุดเน้นของสถานศึกษาที่กำหนดขึ้นโดยสอดคล้องตามมาตรฐานของท่านก็คือมาตรฐานที่หนึ่งเกี่ยวกับคุณภาพผู้เรียนของการศึกษานอกระบบถามว่าจุดเน้นตรงนี้ดูจากอะไรนะก็ดูจากวิสัยทัศน์พันธกิจนะดูจากมอตโต้ของท่านนะดูจาก ค่านิยมดูจากคติพจน์อะไรของท่านตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิด อ่านตามของท่านแล้ว บางทีจุดเน้นของท่านเขียนมาในภาพรวมนะ คือไม่ได้บอกว่าจุดเน้นด้านไหนคือสมมติว่าเน้นทั้งเก่งดีมีความสุขอะไรต่างๆคือเน้นทั้งสามด้านเลยตรงนี้ทางรักษาการเองได้แจ้งทางผู้ประเมินไปแล้วว่าให้ผู้ประเมินเนี่ยช่วยดูให้นิดนึงช่วยทางสถานศึกษานิดนึงว่าต้องบอกสถานศึกษาว่าควรจะนำเสนอจุดเน้นอะไร นะคะในแต่ละมาตรฐาน ซึ่งในมาตรฐานที่หนึ่งนะคะคุณภาพผู้เรียนของการศึกษานอกระบบนะ เราก็จะดูตามจุดเน้นของท่านว่าท่านจุดเน้นด้านอะไรสมมติว่าจุดเน้นของท่านเกี่ยวกับเรื่องของ สมมติว่าเกี่ยวกับเรื่องของการใช้การการใช้สื่อเทคโนโลยีสมมตินะคะของ ผู้เรียนหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะเราก็จะดูที่ว่าในการเขียนตาของท่านสอดคล้องตามจุดเน้นตรงนี้ไหมนะและการประเมินของเราถ้าเกิดท่านดูตามห้าข้อดูง่ายๆคือจะสรุปเป็น พี ดี ซี เอ เอ ก็คือ Plan Do Check Act แล้วก็ Accountability นะคะ หนึ่งคือ Plan การวางแผนนะคะสองข้อสองคือดูก็คือการดำเนินการของท่าน ข้อสามคือ Check คือการตรวจสอบผลการดำเนินการของท่านข้อสี่คือการ Action คือการนำผลจากข้อสามนะคะที่ตรวจสอบแล้วไปปรับปรุงพัฒนาแล้วข้อที่ห้าก็คือ accountability ก็คือเมื่อท่านจัดการศึกษาแล้วเนี่ยท่านรับผิดชอบต่อสังคมโดยการนำเสนอผลการจัดการศึกษาของท่านตามมาตรฐานข้างต้นกับผู้เกี่ยวข้องอย่างไรนะคะเรามาดูอันแรกนะอันแรกก็คืออย่างมาตรฐานที่หนึ่งคุณภาพของผู้เรียน เราจะไปดู plan ของท่านก็คือดูว่ามีการระบุเป้าหมายคุณภาพผู้เรียนไว้หรือเปล่านะท่านระบุไว้ที่ไหนท่านอาจจะเขียนว่าระบุไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ระบุไว้ใน แผนปฏิบัติงานประจำปีหรือระบุไว้ในแผนอะไรของท่านก็แล้วแต่ นะคะอันนี้คือถือว่าถ้าเกิดท่านมีเขียนไว้ถือว่าท่านระบุไว้เพราะว่าชื่อแผนต่างๆนะรักษาการได้แจ้งผู้ประเมินไปแล้วว่า ให้ดูตามซาของท่านนะคะก็คือถ้าเกิดดูตรงหมายเหตุข้างล่างเขา รักษาการจะเขียนไว้แล้วว่าเกณฑ์การตัดสินพิจารณาจากชื่อหลักฐานหรือข้อมูลที่ปรากฏตามซานะตามซาของท่านเป็นหลักนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านมีการระบุเป้าหมายไว้ในแผนใดแผนหนึ่งของท่านนะท่านจะได้ข้อหนึ่งไปแล้วนั่นคือขั้น plan ขั้นที่สองนะ มีการระบุวิธีการพัฒนานะคุณภาพผู้เรียนให้เป็นไปตามเป้าหมายคือให้หนึ่งท่าน plan ไว้ขั้นที่สองเนี่ย ท่านทำยังไงเพื่อให้เป้าหมายของท่านบรรลุความสำเร็จ ท่านอาจจะจัดในรูปแบบของกิจกรรมโครงการหรืออะไรต่างๆนะท่านทำอย่างไรนะอันนี้ท่านอาจจะเขียนไว้ตรงไหนตรงที่ใดที่หนึ่งของท่านสักที่หนึ่งตรงนี้ซึ่งรักษาการเองก็บอกผู้ประเมินว่าเวลาอ่านไม่ได้อ่านเฉพาะมาตรฐานที่หนึ่งต้องอ่านทั้งเล่มเพราะบางทีซาเนี่ยค่ะซึ่งรักษาการก่อนที่รักษาการจะมาบรรยายตรงนี้รักษาการก็ได้ขอซาจากเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นซาของจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ซาของกศนอีกหลายๆที่ไปอ่านส่วนใหญ่ต้องขอชื่นชมว่าซาของกศนเขียนได้ค่อนข้างครบถ้วน เป็นอย่างดีนะอันนี้ขอชื่นชมขอชื่นชมท่านผู้บริหารกศนแล้วก็ คณาจารย์บุคลากรทางการศึกษาของกศนทุกท่านนะที่ท่านเปลี่ยนตาได้ค่อนข้างดีนะค่อนข้างชัดเจนนะ แล้วมาดูคือถ้าเกิดท่านมีวิธีการระบุวิธีการว่าท่านจะดำเนินการยังไงในรูปแบบของการจัดกิจกรรมโครงการอะไรต่างๆอันนี้ท่านได้ข้อสองไปแล้วท่านได้สองข้อแล้ว ต่อไป ผลสัมฤทธิ์นะการมีสัมฤทธิ์ค่ะการมีสัมฤทธิผลของทางการเรียนของผู้เรียนตามเป้าหมายอันนี้ถามว่าเราจะดูอะไรเราก็ดูว่าท่านมีการประเมินหรือเปล่า นะและท่านประเมินเสร็จแล้วเนี่ย ท่าน ทำอย่างไรต่อ นะสมมตินะ สมมติว่าท่านตั้งเป้าไว้ว่า ร้อยละของผู้เรียนจะมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารสมมตินะคะร้อยละแปดสิบอ่ะร้อยละแปดสิบของผู้เรียน มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร อันนี้คือถ้าเกิดท่านมีการระบุแบบนี้ปุ๊บค่ะ ท่านมีแล้วข้อที่หนึ่งท่านได้แล้วก็มีการลงเป้าหมายแล้ว อันที่สองท่านก็จัดเป็นโครงการขึ้นมาเนี่ยท่านก็ได้ข้อที่สองแล้วได้สองข้อแล้ว แล้วข้อที่สามเราไปดูว่า ตรงผลสำเร็จตรงนี้ท่านตั้งไว้แล้วละแปดสิบและท่านประเมินผลหรือเปล่า ท่านตั้งเป้าไว้แล้วท่านประเมินผลไหมสมมติท่านประเมินออกมาได้ร้อยละเจ็ดสิบห้านะอันนี้ท่านได้ร้อยละเจ็ดสิบห้าไม่ได้แปลว่าคะแนนตามตัวชี้วัดข้อสามท่านจะไม่ได้ท่านได้ค่ะ เพราะท่านมีการประเมินเพราะฉะนั้นผู้ประเมินของเราจะไปดูว่าท่านประเมินหรือไม่ประเมินแค่นั้นในข้อที่สาม ไม่ได้แปลว่าท่านต้องประเมินให้บรรลุตามเป้าหมายเท่านั้นอันนี้อันนี้ฝากชี้แจงด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้ประเมิน ผู้ประเมินของสมศประเมินไม่ได้เป็นไปตามที่รักษาการบรรยายวันนี้ท่านก็สามารถที่จะอะไรนะคะ ชี้แจงกับผู้ประเมินได้เลยว่าเนี่ยรักษาการบรรยายแบบนี้นะเพราะวันนี้ผู้ประเมินเขาเข้าฟังและทุกครั้งที่รักษาการบรรยายนะรักษาการก็จะพูดแบบนี้เสมอว่าในข้อสามนี้เราจะดูว่าท่านประเมินหรือไม่ประเมินเท่านั้นตามที่ท่านได้ตั้งเป้าไว้ เมื่อกี้รักษาการบอกว่าสมมติว่าท่านประเมินท่านตั้งเป้าไว้แล้วละแปดสิบและท่านประเมินได้ร้อยละเจ็ดสิบห้า เราจะไปดูข้อที่สี่ผู้ประเมินของเราจะไปดูข้อที่สี่ว่ามีการนำผลประเมินมาพัฒนา ให้คุณภาพสูงขึ้นถ้าท่านได้รับท่านตั้งเป้าไว้แล้วละแปดสิบแล้วท่านประเมินตามข้อสามได้ร้อยละเจ็ดสิบห้าผู้ประเมินของสมศจะไปดูว่าเมื่อท่านได้ร้อยละเจ็ดสิบห้าท่านไปวางแผนในการปรับปรุงหรือพัฒนาอย่างไร ถ้าท่านมีการวางแผนหรือปรับปรุงในการพัฒนาท่านก็จะได้ข้อสี่ว่ามีการนำผลประเมินมาพัฒนา หรือถ้าเกิดข้อสามเนี่ยค่ะท่านตั้งเป้าไว้ร้อยละแปดสิบแล้วพอท่านประเมินแล้วท่านได้ร้อยละแปดสิบห้า นะหรือได้ร้อยละเก้าสิบ เราก็จะมาดูข้อสี่ว่าเอาในเมื่อท่านได้เกินกว่าเป้าแล้วท่านจะทำท่านมีแผนยังไงหรือท่านมีวิธีการ พัฒนายังไงหรือว่ามีการวิธีการรักษายังไงที่จะให้ผลการประเมินของท่านสูงสูงคงระดับหรือสูงขึ้นไปเรื่อยๆตรงนั้นเพราะฉะนั้นข้อสี่กับข้อสามจะสัมพันธ์กันข้อสามเราจะมาดูว่าท่านประเมินหรือไม่ประเมินส่วนข้อสี่เราจะดูว่า ถ้าท่านประเมินแล้วต่ำท่านทำยังไงพัฒนายังไงท่านประเมินแล้วสูงท่านมีวิธีการรักษาคุณภาพหรือพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นอย่างไรนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านมีวิธีการรักษาวิธีการพัฒนาคุณภาพท่านจะได้ตามข้อสี่ท่านได้สี่ข้อแล้ว ส่วนข้อที่ห้าการนำเสนอผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนต่อผู้เกี่ยวข้องข้อนี้ก็คือเมื่อท่านได้พัฒนาคุณภาพ ผู้เรียนทั้งหมดแล้วนะครบตามมาตรฐานของท่านแล้วเนี่ยนะท่านได้ เอาผลการ ดำเนินงานตรงนี้ไปนำเสนอหรือว่าไป บอกกล่าวผู้เกี่ยวข้องของท่านอย่างไร ว่าท่านได้จัดการศึกษาเกี่ยวกับคุณภาพของผู้เรียนของท่านเนี่ยเป็นยังไงมีผลเป็นยังไงอะไรยังไงเป็นที่พึงพอน่าพึงพอใจหรือไม่พึงพอใจอะไรอันนี้นะคะก็คือเป็นการเสนอผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนต่อผู้เกี่ยวข้องซึ่งการนำเสนอผลตรงนี้และจากการเคยชี้แจงกับผู้ประเมินว่าจริงๆแล้วท่านอาจจะอาจจะมีการจัดในเรื่องของการประชุมการทำรายงานการประชุมอาจจะเป็นประชุมออนไลน์การขึ้นทางเว็บไซต์ของท่านการทำแผนภาพการทำงานแต่ครั้งนี้นะถ้าเกิดสมมติจะดูสมมติจะดูที่ท่านเขียนมาว่าท่านได้นำเสนอผลตรงนี้โดยวิธีไหนอย่างไรนะอันนี้คือสมสให้สิทธิ์กับสถานศึกษาว่าจะนำเสนอผล
นี้ก่อนนะคะ มาตรฐานที่หนึ่งอ่ะ คือมาตรฐานคุณภาพ ผู้เรียน เรานี่ให้ฟังสมศได้ดูวิธีการเขียนเพราะว่า น้องก็จะเห็นว่า เอส เอ อาร์ เนี่ยมันสัมพันธ์กับ การประเมินคุณภาพภายนอกใช่ไหมคะ ใน เอส เอ อาร์ เนี่ยมาตรฐานที่หนึ่งมันจะมีหลายข้อใช่ไหมคะมีถึงแปดข้อค่ะ วิธีการเขียนคือแปดข้อมันจะไล่ครบ P D C A A แต่ละข้อบางข้อจะพูดถึงแค่เป้าหมายบางข้อพูดถึงทั้งหมดครบเพราะฉะนั้นวิธีการเขียนน้องต้องยึดไปตรงที่สมศอธิบายฟังคือ P D C A A เอาไว้ทุกตัวตัวชี้วัดที่เราเขียนนะคะเพราะไม่งั้นไม่งั้นเราเขียนไปเรื่อยเนี่ยเราไม่มีหลักการเขียนมันก็จะเขียนได้สั้น อันเดิมมันก็เขียนแบบนี้อยู่แล้วเราก็แค่ P D C A แต่แต่ A ตัวหลังเราก็มีนะของเราอะแต่ก่อนเราก็ไม่ได้ว่านั้นไอ้นี่คือ